สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะในช่อง Archita Station ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยชีไม่ได้อยู่ที่ไทยนะคะ แต่ว่าชีอยู่ที่ฮ่องกงนั่นเองค่ะ อยากจะมาอัปเดตการแต่งหน้าช่วงนี้ หรือว่าได้ดูเลยว่าชีพกอะไรมาเที่ยวในทริปนี้กันบ้างนะคะ ก็จะได้เป็นลุคแบบว่าแต่งหน้าง่ายๆประมาณนี้เลยนะคะ แต่ว่าตัดไปหน้าสดเนี่ยหลายๆคนจะได้เห็นเลยว่าชีแบบหน้าบวมแล้วก็พังมากจริงๆทำให้สวยดูเป๊ะขึ้นได้โดยเทคนิคการแต่งหน้าง่ายๆเลยค่ะ ตามไปชมกันเลยนะคะ ซึ่งจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยสดจริง เมื่อคืนเนี่ยไปปาร์ตี้กันมาด้วย แต่คิดว่าพอแต่งหน้าแล้วหน้ามันน่าจะยุบลง แล้วก็ตาน่าจะยุบลงนะคะ วันนี้คือตาสองชั้นชีแบบชัดมากโดยที่ไม่ต้องแต่งตาเลยทีเดียวนะคะ อย่างแรกเนี่ยจะใช้เป็น Kanebo The First Serum ตัวนี้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสกินแคร์ตัวเดียวที่ชีพกมานะคะ ที่นี่คือแบบว่าฟ้ามันแบบครึมๆนะ ไม่ค่อยมีแดดเลย หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าทิศทางของห้องชีเนี่ยอยู่ตรงที่แบบแดดไม่มีเลยก็ได้นะคะ โบกๆไปก่อนนะคะรองพื้นที่ชีพกมาด้วยก็จะเป็นของ L'Oreal True Match ตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งแบบว่ามันดีมากนะ ก็เลยพกมาบอกแล้วว่าไปงานไปอะไรมันก็เอาอยู่นะคะ แล้วก็จะปาดลงไปก่อน จากนั้นนะคะก็ใช้ฟองน้ำไข่นะคะในการกดเขาเข้าไปเลย ฟองน้ำไข่ที่ชีพกมาในทริปนี้นะคะเป็นของH&M นะ ดีมากๆเลยนะคะ มาลงคอนซีลเลอร์ต่อเลยนะคะ เพราะว่าตาบวมแล้วก็ตาดำมากเลยนะคะ ก็ใช้เป็นของ NARS Radiant Creamy Concealer นะคะ สี Macadamia นะคะ เป็นสีที่ชีใช้อยู่ตลอดเลย มันตรงกับสีผิวชีมากๆนะคะ เมื่อคืนนอนไปประมาณแบบ 4-5 ชั่วโมงได้ ติดต่อกันหลายวันแล้วด้วยนะ แล้วก็ชีก็จะใช้ฟองน้ำเนี่ยแหละค่ะในการ tap ตัวคอนซีลเลอร์นะคะ ให้มันเสมอกับรองพื้นนะคะ เป็นเนื้อเดียวกัน ต่อไปเนี่ยชีก็จะลงเป็นตัวนี้ต่อเลยนะ มันคือ Super Orgasm นะคะ Illuminator เพราะว่าทริปนี้เนี่ยชีมากับ NARS นะคะ แล้วก็เมื่อวานเขาเพิ่งให้ตัวนี้มาเลย ชีก็เลยอยากทดลองนะคะ ค่อยๆลงไป ดูความเงาของมันดิ เราก็จะมาเซตกันด้วยแป้งเลยนะคะ วันนี้แป้งที่ใช้ก็จะเป็นของ Chanel นะคะ ตัวนี้ที่พกมา จะหมดแล้วอะ ค่ะก็ต่อไปนะคะชีขอข้ามมาที่การ contour หน้าก่อนเลยนะคะวันนี้เนี่ยใช้เป็นของ Benefit Hoola นะคะก็พอมาแต่งหน้าในคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เห็นเลยนะคะว่าชีพกอะไรมาบ้างเนาะไม่ต้องมาเปิดกระเป๋าเลยนะคะก็จะใช้ตัวนี้เนี่ยแหละเพราะว่ามันมีแปรงมาให้ด้วยนะคะแล้วก็มันง่ายดีอ่ะก็เลยแบบพกมาด้วยตลอดแล้วมันก็เป็นโทนสีที่แบบกลางๆนะคะ ก็ดูมีดั้งขึ้นมาหน่อยนะเมื่อกี้จมูกบวมหน้าบวมบวมไปหมดเลยนะคะ นี่นะคะก็จะเก็บพวกไหลผมไปด้วยนะคะด้วยการแบบ แตะเขาทีละนิดนะคะก็จะได้การ contour หน้าประมาณนี้เลยนะคะจากนั้นเนี่ยก็มาเขียนคิ้วต่อเลยนะคะวันนี้ใช้ที่เขียนคิ้วเป็น Archita Perfect Brow นะคะสี Medium Brown นะคะก็เป็นตัวเดียวที่พกมาด้วยในทริปนี้นะคะจะเขียนไปเลยตามโครงคิ้วเลยค่ะ ก็จะวาดฐานคิ้วไปก่อนนะคะแล้วก็เติมกรอบคิ้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาถมด้านในให้เต็มนะ คิ้วก็จะดูแบบธรรมชาตินะคะแต่ว่าเติมให้มันเต็มขึ้นมานะคะจากสองฝั่งแล้วก็สีมันก็จะอ่อนลงนะคะแล้วก็เคลือบขนคิ้วไปเลย ในตัวนะคะ ก็มาแต่งตากันเลยนะคะวันนี้เนี่ยจะแต่งตาแบบง่ายๆแต่ว่าเอาเป็นแบบสวยหวานนะคะวันนี้เนี่ยชีขอเล่นโทนสีเป็นสีชมพูนะคะไม่ว่าจะเป็นตาแก้มแล้วก็ปากนะคะวันนี้จะใช้เป็น Archita Perfect Shadow นะคะตัวนี้สี Pink Gold ค่ะนี่ใช้ง่ายๆเลยนะคะก็คือหมุนนะคะปาดนะคะลงไปที่ตาแล้วก็แท็บได้เลย นี่นะคะก็จะได้เปลือกตาสีชมพูประมาณนี้แล้วนะคะต่อไปเนี่ยชีขอจิกหางตานิดนึงนะคะเพราะว่าตาชีบวมมากนะคะก็เลยจะขอใช้สีน้ำตาลอันนี้นะคะจาก palette Tom Ford นะคะในการแบบจิกลงไปที่หางตานิดนึงนะคะ คือลดให้ตามันแบบหายบวมนิดนึงนะไม่งั้นแบบโอ้โหบวมมากจะได้ตาประมาณนี้นะคะสีนิดนึงเนาะข้างหลัง ก็ในส่วนของหัวตานะคะเดี๋ยวชีขอใช้เป็น Becca Shimmering Skin Perfector วันนี้นะคะในการเจาะลงไปนะคะ ตรงนี้ให้ตามันแบบ ระเบิด โอเคชีก็เลยจะ ไฮไลท์ไปเลยนะคะที่สันจมูก แล้วก็ชีก็จะใช้แปรงเขียนคิ้วตัวนี้เลยนะคะมาแตะสีน้ำตาลอันนี้นั่นแหละในการเหมือนวาดเป็นแบบเส้น liner บางๆนะคะ จะได้ประมาณนี้มันก็จะได้เป็นเหมือนแบบ liner ที่ฟุ้งๆหน่อยนะคะเห็นปะ โอเคต่อไปนะคะก็มาดัดขนตานะคะแล้วก็ปัดมาสคาร่าได้เลยค่ะยิ้มทีแก้มจะระเบิดอยู่แล้วอะหน้าบวมมาก ที่ดัดขนตาวันนี้ที่ใช้นะคะจะเป็นของ Gino McCrae นะคะ ส่วนมาสคาร่านะคะก็2ตัวเดิมเลยนะคะจะเป็นของ Lancôme กับ Majolica Majorca ค่ะ แล้วก็จะมาปัดแก้มต่อเลยนะคะวันนี้เนี่ยจะเน้นเป็นโทนสีชมพูอย่างที่บอกนะคะก็เลยจะใช้เป็นของ NARS Orgasm ตัวนี้เลยนะคะนี่ palette ที่แบบว่า หักยับเยินของชีแล้วนะคะแต่ว่าได้ตลับใหม่มาแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนเร็วๆนี้นะคะก็จะปัดไปเลยก็คือดีมากเลยเวลาพกมาต่างประเทศอย่างเงี้ยมันไม่ต้องปัดไฮไลท์เลยนะคะก็คือจบในตัวเดียวเลย นะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยชีขอทาลิปหลายชั้นนิดนึงนะคะเพราะอยากให้ปากมันดูแบบ ฉ่ำๆแน่นๆเลยนะคะอย่างแรกเนี่ยขอลงเป็นพื้นปากด้วย Smashbox ตัวนี้ก่อนเลยนะคะจะเป็นสีออกแบบนูดๆชมพูชมพูนิดนึงนะคะ แล้วก็จะลงเป็นลิปสติกนะคะสี Orgasm ต่อเลยนะคะเพราะว่าสีนี้เนี่ยมันจะออกเป็นแบบว่าเนื้อ sheer ๆนิดนึงนะคะทาทับด้วยตัวนี้ได้เลยค่ะ ทับด้วย gloss นะคะตัวนี้เป็นสี Orgasm เหมือนกันนะคะเอาให้แบบทะยานขอบฟ้าเลยค่ะวันนี้อันนี้ก็คือเราแบบไม่ได้ไปในทางอนาจารอะไรนะแต่เราแค่แบบใช้เครื่องสำอางสี Orgasm เฉยๆ โอเค โอ้โห บอกเลยว่าจือปากเบาๆประมาณนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวชีขอตัวไปทำผมนะคะ แล้วก็เปลี่ยนชุดแป๊บนึงค่ะ เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ก็ทำผมเสร็จแล้วเรียบร้อย ก็คงจะได้ทรงประมาณนี้นะคะ เป็นแบบทรงยุ่งๆเหยิงๆไปนะคะ เพราะว่าเวลาที่ชีมาต่างประเทศก็จะแบบไม่ได้พกที่ม้วนผมมาด้วยนะคะ ก็เลยมัดเป็นดังโงะนะคะ แล้วก็ปล่อยออกมา มันก็จะแบบหยิกๆดัดๆแบบนี้เลยนะคะ อยากจะมาอัปเดตเครื่องสำอางที่พกมาที่นี่นะคะ บวกกับเทคนิคบางอย่างเนี่ยที่ชีเปลี่ยนไปในแต่ละช่วงด้วยนะคะ เช่นแบบช่วงนี้เนี่ยชีก็จะชอบแบบกรีด liner โดยการใช้อายแชโดว์สีเข้มๆอะไรแบบนี้เนาะ เอาละค่ะ วันนี้เนี่ยชีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากชม vlog มาเที่ยวที่ฮ่องกงนะคะ ก็สามารถไปดูได้ที่ช่องอาชิตาไลฟ์สไตล์เลยค่ะ วันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนแล้วจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย